มาเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประชุมติดตามสถานการณ์ผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นโนรูนะครับเพื่อวางแผนป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับ โดยเมื่อแรแต่ว่าเนี่ยที่ห้องตาปีศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการรับมือผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นโนรูตลอดแนวการช่วยแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ล่าสุดเนี่ยพายุเคลื่อนฝั่งที่ประเทศเวียดนามนะตอนนี้เข้าไทยแล้วแหละเป็น depression แล้วนะครับน้องยิงออม
ค่ะ อืม
เมื่อเช้านะครับซึ่งพื้นที่หลักจะได้รับผลกระทบก็คือโซนภาคตะวันออก เฉียงเหนือตอนหลังอีสานตอนหลังนะครับ
ค่ะ
โดยได้แต่ว่าเนี่ยท่านวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยรองผู้ว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทหารในพื้นที่นะครับรวมประชุมผ่านระบบ conference กับกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นประธานพร้อมด้วยนายชัยวุฒิธนาคมธนาธนาขมานานุโสนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
คำมานุซ่อน ค่ะ
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ว่าพันนีค่ะว่าถึงแม้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะไม่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรูโดยตรงแต่ด้วยความไม่ประมาทค่ะทุกหน่วยงานก็ได้เตรียมความพร้อมต่อเนื่องรวมไปถึงบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือที่พร้อมจะปฏิบัติงานก็มีการคาดการณ์ปริมาณฝนในปีนี้ค่ะจะมีปริมาณสูงกว่าค่าเฉลี่ยในปีที่ผ่านมาแต่หากว่าในช่วงสามเดือนปลายปีนี้ก็คือตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมเนี่ยมีฝนตกกระจายก็ไม่พรื้นะก็จะมีผลกระทบไม่มากนักค่ะแต่ถ้าว่ามีฝนตกในระดับมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเนี่ยก็จะมีผลกระทบโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งทุกหน่วยงานก็มีข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วก็มีแผนรับมือกันไว้แล้วค่ะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายติดตามข้อมูลสภาพอากาศการเตือนภัยแล้วก็เตรียมการล่วงหน้าค่ะทั้งในเรื่องของการจัดการน้ำการพร้องน้ำรวมไปถึงการเตือนภัยที่รวดเร็วเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม อื ม
อ่าถ้าว่าเกิดขึ้นสมมติว่าถ้าเกิดก็คือพร้อมทั้งในเรื่องของคนแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือแต่ทางนี้ทางนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมตัวไว้กันนะคะอ่ะติดตามข่าวกันไปค่ะ
ครับ ครับ